ไอโฟนไปแหละ
อันนี้เป็นพัสดุที่ลูกค้าส่งมานะคะ แต่ว่ามันมีรอยขาดแบบนี้เนาะ เราไม่แน่ใจว่าลูกค้าใช้เป็นกล่องรีไซเคิลหรือเปล่าถึงเป็นแบบนี้นะ นี่แต่ว่าตัวกล่องก็ยังมีน้ำหนักอยู่ แต่ไม่รู้ว่าอะไรเสียหายหรือเปล่าด้านใน ต้องลองแกะดูก่อนนะ ให้ดูก่อนว่าอันนี้คือมันขาดมาอยู่แล้วนะ นี่ อันนี้เรายังไม่ได้แกะนะ สติกเกอร์ยังไม่ได้ขาดนะนี่นะคะ
มดถือกล้องให้พี่หยกดิ
ให้ดูสติกเกอร์ก่อน นี่นะคะ นี่ก็คือว่ามันมีรอยมานะ นี่เรายังไม่ได้แกะ แต่กล่องน่าจะเป็นกล่องรีไซเคิลแหละ อันนี้ก็คือปิดสนิทนะ ฝั่งนี้ก็ปิด นี่ก็ปิดหมดเลย แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ขาด เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเพราะว่าตัวกล่องมีน้ำหนักอยู่ว่ามีของ แต่เป็นของลูกค้าที่ส่งมาถูกต้องหรือเปล่านะเรามาแกะดูเนาะ เพราะว่าถ้ากล่องรีไซเคิลมายังไงก็ให้ติดกาวฝั่งเนี้ยให้เรียบร้อย ติดสก๊อตเทปฝั่งนี้ให้เรียบร้อยเนาะ อย่าให้มีรูเลย อันนี้เป็น oppo ตัวเครื่องยังอยู่ อืม มี oppo ตัวหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกตัวหนึ่ง อาร์ เก้า เอส อ๋อ น่าจะเป็นของลูกค้าใน ใน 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 ไลน์ แอดเนาะ ลุงนั้นปะ อาร์ เก้า เอส ตัวนี้เหมือนที่เคยส่งมา
ใช่
ขอแค่ว่ามีแค่สองตัวนี้นะ ไม่มีอะไรสูญหายนะ เพราะว่ามันปิด มันอ้ามาแบบนี้ เราไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวทักคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าตรงตามนี้หรือเปล่าที่เราได้รับนะคะ ไปค่ะ